พูดเรื่องความสุขยังไม่จบเพิ่งจะได้ ความสุขขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นความสุขที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นอยู่ประจำวัน หรือชีวิตประจำวันเป็นความสุขขั้นพื้นฐาน เนื่องด้วยชีวิตเองซึ่ง หมายความว่าถ้าเราได้อันนี้ไว้เป็นฐานนี่ มันเป็นทุนที่ สบายเป็นในตัวเยอะแหละแต่มนุษย์ปัจจุบันนี้มาสูญเสียความสุขขั้นพื้นฐานนี้ไปซะ โดยที่ไปมัว แสวงหาทยานร่านรนหา สุขจากการเสพ แล้วก็ได้มา ซึ่งสิ่งบำรุงบำเรอนั้นแต่อีกด้านหนึ่งก็สูญเสีย ความสุขขั้นพื้นฐานนี้ไปนะ นี่ไม่ยังไม่พูดถึงการที่จะพัฒนาให้มีความสุขอื่นๆเพิ่มขึ้นเลยนะแค่ความสุขพื้นฐานก็มีปัญหาซะแล้ว ทีนี้ พูดทิ้งไว้ขั้นนี้ก็มีแง่มีเกร็ดแทรกอีกนิดหน่อย ที่บอกว่าคนที่ทะยานหา สิ่งเสพมาบำเรอสุขทางด้าน อายตนะหรืออินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายที่เรียกว่ากามสุขหรือว่า เป็นสุขประเภทอาศัย วัตถุภายนอกเรียกว่าสามิสสุขเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดการห่างเหินและแปลกแยกจาก สิ่งที่ชีวิตต้อง เกี่ยวข้องหรือเป็นอยู่ โดยสัมพันธ์ตลอดเวลาสามอย่างคือห่างเหินแปลกแยกจาก ธรรมชาติห่างเหินแปลกแยกจาก เพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือสังคมแล้วก็ห่างเหินแปลกแยกจากกิจกรรมแห่งชีวิตของตัวเองที่อยู่กับตัวเองนี่แหละ นี่ความห่างเหินกับแปลกแยกนี่ก็ จะต่างกันนิดหน่อยนะ ในระยะไม่กี่ปีมานี้มีศัพท์ใหม่แปลกแยกซึ่งเป็นศัพท์ที่บัญญัติ หรือว่าคิดขึ้นมาเพื่อจะแปลคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า alienation ก็นับว่าเป็นคน คิดเข้าใจหาศัพท์เหมือนกันนะกว่าจะได้ศัพท์ว่าแปลกแยก นะก็เป็น วิวัฒนาการทางภาษาที่ได้ประโยชน์ความแปลกแยกนี่ให้ความหมายดีเหมือนกันไปสื่อคำว่า alienation นี่ในภาษาไทยเดิมก็ เราไม่รู้ว่าเราเคยใช้ศัพท์อะไรสำหรับคำว่าแปลกแยก ห่างเหินกับแปลกแยกก็ไม่เหมือนกันทีเดียว อย่างห่างเหินจากธรรมชาติกับแปลกแยกกับธรรมชาติ ห่างเหินหมายความว่ามันไกลจากกัน แต่ว่าแปลกแยกนี่หมายความทั้งอยู่ด้วยกันแต่มันแปลกแยกนะ ทีนี้ ยกตัวอย่างอย่างธรรมชาติเนี่ยมนุษย์ปัจจุบันจะมีทั้งห่างเหินและแปลกแยก ห่างเหินก็อย่าง คนที่ยกตัวอย่างเมื่อเช้าว่า แกไม่ได้พบได้ปะกับธรรมชาติเลย เพราะสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีของมนุษย์นี่มันเกิดขึ้นมามากจนกระทั่งว่าได้สร้างขึ้นเป็นโลกของมนุษย์ที่แยกต่างหากจากโลกของธรรมชาติ นี่คนจำนวนไม่น้อยนี่ก็อยู่กับโลกของมนุษย์ที่เป็นโลกของสิ่งประดิษฐ์โลกของเทคโนโลยีเนี่ย ก็ห่างเหินจากธรรมชาติไม่เจอไม่พบกัน นะไม่เห็นพระจันทร์ไม่เห็นพระอาทิตย์อะไรต่างๆแล้วก็ไม่เห็นต้นไม้ไม่เห็นภูเขา นานๆจะออกไปสักทีจะต้องไปตั้งใจไปหาธรรมชาติ อันนี้ห่างเหินทีนี้แปลกแยกล่ะ แปลกแยกก็หมายความว่าทั้งๆที่อยู่ด้วยกัน ก็ใจก็ไม่สามารถจะ เข้าถึงมัน นะไม่สามารถจะสัมพันธ์กับมันในทางที่จะให้เกิดความรู้สึกเช่นซาบซึ้ง ได้ความสุขจากมันได้อย่างมนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยที่ มัววุ่นวายกับการหาสิ่งเสพจนออกมาเป็นระบบบริโภคระบบการแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์ ทีนี้แกก็ วุ่นวายอยู่กับการหาผลประโยชน์ ความคิดแก ก็มาหมกมุ่นกับเรื่องเหล่านี้ จิตใจความรู้สึกก็วุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้เช่นว่า มีการห่วงกังวลว่า เราจะไม่ได้ผลประโยชน์อันนั้น มีความห่วงกังวลว่าผลประโยชน์อันนั้นจะสูญเสียไปมีความห่วงกังวลว่าคนอื่นจะมาเอาไปคนอื่นจะแย่งไปได้กลัวว่าตัวเองจะได้น้อยกว่าจะแพ้อันนั้นยังไม่ได้อันนี้จะได้ยังไงเนี่ย แม้แต่เวลาที่ไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย ใจไม่อยู่ใช่ไหม แม้เขาจะไปหาโอกาสไปหาธรรมชาติบ้างแต่จิตใจเขาวุ่นวาย ใจเขาไม่อยู่ที่นั้นใจเขาไปอยู่ในเมืองใจเขาไปอยู่ที่วันข้างหน้าวันที่ เปิดทำงานอีกเขาจะต้องไปวิ่งวุ่นวายแย่งชิงผลประโยชน์กับคนอื่นอะไรต่างๆทั้งๆที่ตัวอยู่กลางธรรมชาติอยู่ท่ามกลางสายลมแสงแดดดอกไม้อะไรเนี่ยนะ แต่ว่ามันไม่สามารถได้รับรส ความสุข สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นได้จริง เพราะใจมันไปวุ่นวายเร่าร้อน ไปอยู่ห่วงกังวลกับ สิ่งที่อยู่ในบ้านในเมืองในชีวิตในการแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์นั้นใช่ไหม นี่ก็คือลักษณะที่แปลกแยกเพราะนั้นทั้งๆที่ตัวไปอยู่ใจก็ไม่อยู่ใจไม่สามารถได้ความสุขจากสิ่งแวดล้อม อย่างตัวอย่างเรื่องธรรมชาติที่ชีวิตของเขาต้องสัมพันธ์เกี่ยวข้องเนี่ยที่ชีวิตของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเนี่ย ก็หนึ่งห่างเหินนะ ธรรมชาติแวดล้อมนั้นมีน้อยลง หนึ่งห่างเหินแล้วสองยังมีน้อยอีก สามที่มีน้อยนั้นก็อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมอีกสี่เวลาเขาไปอยู่เขาก็ไม่สามารถ ได้รับ สัมผัสแห่งความสุขความรื่นรมจากมันได้จริงอย่างเต็มสมบูรณ์อีกสี่ประการนี้ แย่ที่เขาต้อง สูญเสียไปเป็นการลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเสพบริโภคเพื่อจะให้ได้ความสุขด้านนั้น เอาละทีนี้ นี่ก็เป็นข้อสังเกต ทีนี้ในเมื่อมนุษย์เดิมเนี่ย มันมีแหล่งความสุขพื้นฐานสามประการที่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์สมัยเดิมนี่แกจะได้ความสุขจากแหล่งทั้งสามนี้เสมอไปนะ คือว่าด้านธรรมชาติ ด้านเพื่อนมนุษย์ด้านกิจกรรมแห่งชีวิตเนี่ย คนสมัยก่อนเขาก็มีปัญหา หรือว่าคนที่อยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ยังไม่มีสิ่งเสพมากมายเขาก็มีปัญหาได้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีอันหนึ่งก็คือว่า มันไปชดเชยกันได้ ใช่ว่าบางคนเนี่ยเข้ากับเพื่อนมนุษย์ไม่ค่อยได้นะสมัยก่อนเขาก็เป็นเข้ากับใครก็ไม่ค่อยได้ แต่แกยังมีธรรมชาติแวดล้อมให้อยู่แกก็หลบไปหาธรรมชาติแวดล้อมใช่ไหม ไปหาความสุขจากธรรมชาติหรือไม่งั้นแกก็ไปหาความสุขจากกิจกรรมชีวิตแกชอบอะไรแกไปทำของแกง่วนไม่ยุ่งกับใครแหละนะหาความสุขของแกไปก็ชดเชยหมายว่าในสามอย่างนี้อาจจะเสียอันโน้นก็ไปเอาอันโน้นมาช่วยมาแทนกันไป หรือคนที่ว่า ไม่ชอบอยู่กับธรรมชาติก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนมนุษย์ ใจมันก็มีความบริสุทธิ์ใจมันไม่มีคลานคลางแคลงไม่มีไอ้เรื่องของ ความแปลกแยกความหวาดระแวงอะไรอยู่มันก็มีความสุขจริงพอสมควร เป็นอันว่าชดเชยกันทีนี้มนุษย์ยุคนี้นะ อันนี้ถ้าจะชดเชยก็ชดเชยยากใช่ไหม เข้ากับเพื่อนมนุษย์ไม่ได้จะไปหาธรรมชาติธรรมชาติก็อยู่ในภาวะที่ไม่เอื้อ ไม่มีให้มากมายเพียงพอหรือไม่อยู่ในสภาพที่ตัวเองจะได้ความสุข อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เต็มที่เพราะนั้นยุคปัจจุบันนี้ ถ้าดูในแง่นี้ก็นับว่าเสียเปรียบคนสมัยโบราณนะ นี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ทีนี้คนในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็มีปัญหาในเรื่องเหล่านี้ อย่าง คนที่ออกไปบวชเป็นฤาษีชีไพรตั้งแต่ก่อนพุทธกาลเนี่ย เขาก็อาจจะเบื่อหน่ายเพื่อนมนุษย์เบื่อหน่ายครอบครัวเบื่อหน่าย คนที่จะเกี่ยวข้องแล้วก็เบื่อหน่ายชีวิตที่มายุ่งสมัยนั้นก็มีอยู่การแย่งชิงหาผลประโยชน์การเสพแกก็เบื่อหน่ายอามิสเบื่อหน่ายกาม แกก็ปลีกตัวออกไปอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมอย่างฤาษีชีไพรเนี่ย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสังคมตัดขาดจากสังคมนะไปหาความสุข ไปบำเพ็ญเพียรทางจิตได้สมาธิได้ฌานกันเล่นฌาน นะยังวันเวลาให้ผ่านไปด้วยการเล่นฌานมีความสุขจากสมาธินั้นท่านเรียกว่าฌานกีฬา เป็นลักษณะของพวกฤาษีชีไพรได้ฌานสมาบัติ เนี่ยเป็นทางออกของมนุษย์ที่มีมาแต่เดิมแต่ว่ากลายไปว่าในแง่นี้แล้วมนุษย์ยุคก่อนเนี่ยได้เปรียบ มนุษย์ยุคนี้ได้เปรียบตอนที่ว่ามีสิ่งเสพมากแต่ว่าไม่รู้ลงทุนนี้ได้ผลกำไรคุ้มหรือเปล่านะหรือขาดทุนยับเยินก็ไม่รู้นะเพราะว่าไอ้ส่วนที่สูญเสียไปนี่มันก็เยอะ ก็ได้เปรียบในแง่มีสิ่งเสพเทคโนโลยีเยอะบำรุงบำเรอแต่ว่าในด้านเสียก็ เสียแหล่งพื้นฐานแห่งความสุข3ประการนี้ไป แล้วทางที่จะไปหามาชดเชยก็ยาก ยิ่งต่อไปเนี่ยยังคนจะหลบสังคมหลบสิ่งเสพไปหาป่าหาเขาที่หลบเนี่ยเดี๋ยวนี้จะยากขึ้นทุกทีนะ หาที่หลบไม่ไหวไม่มีที่จะให้ไปหาความสุข แต่ยังไงก็ตามพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับลัทธิที่ปลีกตัวหลบไป พุทธศาสนาไม่ใช่ลัทธิฤาษีชีไพร พุทธศาสนาให้อยู่กับความจริงของชีวิต โดยเฉพาะแหล่งความสุข แหล่งความสัมพันธ์พื้นฐานทั้งสามอย่าง ดังนั้นหนึ่งธรรมชาติพุทธศาสนาก็ให้มนุษย์นี่ไม่แปลกแยกไม่ห่างเหิน สอง ก็เรื่องของ เพื่อนมนุษย์ พุทธศาสนาก็ให้พัฒนาความเป็นอยู่ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ให้ไปตัดขาดจากสังคม เพราะนั้นพุทธศาสนานี่ไม่ได้ให้พระนี่ไปอยู่อย่างฤาษีชีไพรปลีกตัวไป พระนี่อยู่กันเป็นสงฆ์ใช่ไหมอยู่เป็นชุมชนพระพุทธเจ้าตั้งเป็นชุมชนเป็นสังฆะขึ้นมา แล้วสังฆะนี่เป็นองค์หนึ่งแห่งพระรัตนตรัยเลยเป็นหลักการสำคัญว่าพุทธศาสนานั้นไม่ใช่ลัทธิที่ออกไปอยู่โดดเดี่ยว นะ แล้วก็กิจกรรมแห่งชีวิตก็ให้พัฒนาในแง่กิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะสร้างสรรค์ไม่เป็นการทำลายไม่เป็นการเบียดเบียน การสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ที่ดีให้เป็นไปในการเกื้อกูลการมีมิตรไมตรีเมตตาตามหลักพรหมวิหารรักษาความเป็นธรรมไว้ด้วย นะ อันนี้แหละที่สำคัญ นี่ เราไม่ใช่ปล่อยไปตามพื้นฐานเดิม แม้แต่มีแหล่งความสุขพื้นฐานแล้วถ้าไม่พัฒนามันก็เกิดปัญหาจากสิ่งเหล่านั้นได้ นั่นก็จะต้องมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีงาม นี่ฝรั่งนี่ไม่เข้าใจพุทธศาสนา ฝรั่งไม่น้อยมาศึกษาพุทธศาสนานี่แกแยกไม่ออกจากลัทธิฤาษีชีไพร บางคนก็บอกพุทธศาสนานี่เป็น asceticism asceticism ก็คือลัทธิ ascetic ascetic ก็พวกฤาษีโยคี ลักษณะของลัทธิ ascetic หรือ ascetic ก็ตัวคนถ้าเป็นลัทธิ ก็เป็น asceticism ลักษณะของ ชีวิตแบบนี้ก็คือหนึ่งปลีกตัวนะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับใครเช่นเป็นอย่างพระเวสสันดรนะ พระเวสสันดรนี่เป็นพระโพธิสัตว์ก็จริงแต่ว่าพระโพธิสัตว์นั้นไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ใช่ผู้ที่บรรลุจุดหมายในพุทธศาสนาแล้วยังลองผิดลองถูกอยู่นะ คนยังมองโพธิสัตว์ได้ไม่ค่อยเป็น
ขออนุญาตครับเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นพระโพธิสัตว์
ครับ เป็นพระโพธิสัตว์นั่นโพธิสัตว์ก็เป็นโพธิสัตว์มหายานและยิ่ง เพี้ยนไปกันใหญ่เลยนะอันนั้นเคยพูดแล้วนะเรื่องพระโพธิสัตว์ความหมายที่เพี้ยนไปโพธิสัตว์แบบเดิมนี่ มีปณิธานในการที่จะ บำเพ็ญความดี คุณธรรมต่างๆที่ว่าเรียกว่าบารมีอย่างยวดยิ่งใช่ไหม อันนี้ในการบำเพ็ญบารมีนั้นในฐานะที่เป็นมนุษย์ปุถุชน ก็ทำให้ดีที่สุดแต่ปัญญายังไม่เป็นโพธิยังไม่เป็นพุทธะ ก็ทำเท่าที่เช่นว่าสติปัญญาตัวเอง ว่าดี หรือเห็นว่าสังคมเขานิยมสังคมเขาตกลงกันว่าอันนี้เป็นคุณธรรมที่ดี ท่านก็รู้เท่านั้นก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์ยุคนั้นจะทำได้แต่ไม่ได้หมายความว่าพระโพธิสัตว์นี้จะทำถูกหมดใช่ไหมหมายความในระดับที่มนุษย์ ยอมรับกันในระดับสังคมค่านิยมที่ดีอะไรต่างๆเท่าที่ปัญญามนุษย์ในยุคนั้นจะคิดได้เนี่ยพระโพธิสัตว์ยอดสุดแหละ แต่ก็ยังไม่เป็นพุทธะเพราะฉะนั้นการกระทำของท่านนี่ยังไม่สามารถเอามาเป็นเกณฑ์วินิจฉัยความถูกต้องโดยสมบูรณ์ เพราะท่านยังทดลองอยู่ <laughs> ใช่ไหม
พระเดชพระคุณครับอย่างนั้นพระภิกษุก็จะกราบรูป เจ้าแม่กวนอิมไม่ได้ใช่ไหม
ไปกราบได้ยังไงล่ะครับไม่มีทางอ่ะ
แล้วเอาไว้บูชาก็ไม่ได้เช่นกัน
ไม่ได้
อย่างบางวัดบางสำนักสงฆ์มีเจ้าแม่กวนอิมไว้
ก็เอามาเป็นเพียงพระโพธิสัตว์แบบเดียวก็มากราบพระพุทธรูปเอามาวางตั้งไว้ข้างๆ แต่ว่าพระจะไปกราบไปไหว้ไม่ได้ พระโพธิสัตว์เยอะแยะไปกราบไหว้ไม่ได้ก็ไปไหว้กราบเจ้าชายสิทธัตถะได้ที่ไหนเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหม เราไปกราบได้ที่ไหนล่ะยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า นี่ไปไหว้กราบพระเวสสันดรได้ที่ไหนใช่ไหมฮะ เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นโพธิสัตว์ อันนี้เป็นพัฒนาการยุคหลังพ.ศ. 600-700 ปีในเราสัก ในเรานะ500-600 ปีอ่ะ
พิษณุโลกที่วัดเขาสมอแครง มีวัดเนี่ยครับเอาเจ้าแม่กวนอิมสลักด้วย หินอ่อนหรือหยกเนี่ยครับ
อ่า
ที่ว่าใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อ๋อ
เอาไว้ให้คนขึ้นไปบูชากัน
อ่า
หลายต่อหลายคนก็ไปแล้วก็มีความยึดติดตรงที่ว่าเจ้าแม่กวนอิมนั้นสามารถจะดลบันดาลได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อ่า อ่า อ่า
อาทิเช่น รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า
ไป แพะหรือพิงท่านแล้วก็อธิษฐาน
อ่า อืม
ก็จะเป็นวัดหนึ่งบนในจังหวัดพิษณุโลกที่คน
อืม
จากหลายจังหวัด
อ่า
เข้าไป
แต่คฤหัสถ์ไปไหว้ได้ไม่เป็นไรแต่ไหว้ก็ต้องไหว้ให้ถูกคติโพธิสัตว์ คติโพธิสัตว์แท้ตามความหมายเดิมของพุทธศาสนาก็เคยพูดแล้วเนี่ย บอกเป็นแบบอย่าง ในการบำเพ็ญความดีเป็นเครื่องเตือนใจเรา แล้วให้เกิดกำลังใจในการทำความเพียรในการบำเพ็ญคุณธรรม ใช่ไหม เราทำความดีต่างๆแล้วเราอาจจะท้อถอย เพราะเราเป็นมนุษย์ปุถุชนยังอ่อนแอ เราได้พระพุทธเจ้าได้พระโพธิสัตว์ มาเป็นแบบอย่างว่าท่านทำความเพียรท่านช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สละชีวิตของท่านได้ เรา กำลังเกิดความท้อแท้ เราเริ่มอ่อนแอลงพอเรามานึกถึงท่านเราก็จะเข้มแข็งฮึดสู้ต่อไปทำความดีแต่ทีนี้ว่า พอมา มองพระโพธิสัตว์ โดย เปลี่ยนความเข้าใจใหม่เป็นว่าพระโพธิสัตว์ท่าน มีความเพียรมีในการทำความดีท่านมีเมตตากรุณาสูงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ท่านพร้อมที่จะช่วยคนอื่น ท่านมีกรุณามากเพราะฉะนั้นเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากท่านพอเป็นอย่างนี้ปั๊บมันกลับไปเป็นแบบศาสนาโบราณเหมือนกับ พระกวนอิมนี่เป็นแบบเทพเจ้า ก็เป็นลัทธิไปอ้อนวอนบวงสรวงขอผลประโยชน์ขอความช่วยเหลือไป ก็กลับไปทำให้คติโพธิสัตว์นี่ไปเป็นเหมือนคติเทพเจ้า ใช่ไหม คือนี่มันผิดหลัก พระกวนอิมก็คือพระอโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ซึ่งเกิดในอินเดียเกิด ในลัทธิมหายานประมาณพ.ศ. 500-600 อย่างที่ว่า นะซึ่งเคยเล่าไปแล้วคงจะไม่ต้องเล่าใหม่นะฮะ อันนี้ก็เกิดจากการที่ในแง่หนึ่งก็คือแข่งกับศาสนาฮินดูที่เขามีเทพเจ้าให้คนกราบไหว้ขอความช่วยเหลือ ทีนี้ทางฝ่าย พุทธศาสนามหายานก็เลยหาทางให้ ชาวพุทธนี้ได้มีความ อบอุ่นใจมีสิ่งปลอบประโลมใจมีสิ่งที่จะมาช่วย ให้ความหวังในการช่วยเหลือ ก็เลยเอาคติโพธิสัตว์มาใช้ในความหมายใหม่ ในความหมายที่ไปเป็นแบบฮินดูไป คือไม่ใช่คติเดิมที่ว่าโพธิสัตว์เป็นแบบอย่างในการ ทำความเพียรในการทำความดีอย่าง เอาจริงเอาจังอย่างเข้มแข็งอย่างเด็ดเดี่ยวและอย่างเสียสละใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนความหมายไป เอาละครับทีนี้ก็ย้อนกลับมาเรื่องนี้เลยไม่รู้พูดไปถึงไหน นะ ว่า
เวสสันดร
เวสสันดรก็พูดไปแล้วก็คือหมายความเรื่องพระโพธิสัตว์ว่าพระโพธิสัตว์นี่ก็ ท่านยังบำเพ็ญความดียังบำเพ็ญบารมีอยู่ยังไม่ตรัสรู้นะ นี่เรื่องที่ไหว้ไม่ได้อะไรต่างๆนี่จุดเริ่มที่พูดเรื่องนี้ไปจากเรื่องอะไรนะฮะ
ลักษณะของลัทธิฤาษีชีไพรครับ
อ๋
หนึ่งปลีกตัวไม่
ว่าหนึ่งปลีกตัว
อพระเวสสันดรนะ
ยุ่งเกี่ยวกับใคร
ก็เป็นฤาษีชีไพรท่านก็ไปอยู่โดดเดี่ยวของท่านอันนี้ในพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าตั้งสังฆะขึ้นมาเป็นชีวิตชุมชนใช่ไหม จะมีส่วนยืดหยุ่นมาก ในด้านหนึ่งก็ส่งเสริมให้พระปลีกตัวหาความสงบสงัด แต่ในการปลีกตัวความสงบสงัดนั้นเพื่อพัฒนาชีวิตของตนเองนะมีจุดมุ่งหมายนะ ไม่ให้ไปแยกตัวโดดเดี่ยวและให้มี ความผูกพันกับชุมชนโดยที่ว่า15วันต้องมาเข้าที่ประชุมครั้งหนึ่งใช่ไหม นะนี่คือชีวิตสังฆะนะและจะต้องมาพึ่งพาอาศัยอาหารจากชาวบ้าน ต้องมา บิณฑบาตต้องมาสื่อสัมพันธ์มาแลกเปลี่ยนให้ธรรมะแก่ประชาชนได้ปัจจัยอาหารไปนะ ก็หมายความอย่างพระภิกษุเนี่ยที่ถือว่ามีชีวิตสงบสงัดที่สุดก็ยังแยกตัวตัดขาดจากสังคมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสังคมพระด้วยกันหรือสังคมพระกับคฤหัสถ์ ในแง่พระกับคฤหัสถ์ก็เอาวินัยผูกมัดชีวิตพระสงฆ์ไว้ ว่าจะไปเที่ยวหากินเองไม่ได้ต้องมาฝากท้องกับชาวบ้าน โดยการบิณฑบาต ในแง่ของสงฆ์ก็มีวินัยซึ่งเป็นสังฆกรรมว่าเวลามีกิจกรรมของหมู่ ต้องเข้ามาร่วมในการพิจารณาตัดสิน ดังนั้นพุทธศาสนานี่ จึงไม่ใช่ asceticism ในแง่ที่หนึ่งก็คือแง่ที่ปลีกตัวตัดขาดจากสังคมในแง่ที่สองก็คือข้อปฏิบัติ ascetic นี่จะมีข้อปฏิบัติแบบทรมานตนเองพุทธศาสนาไม่ใช่ลัทธิแบบนั้นใช่ไหมแต่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา เนี่ยและการที่ว่า จะใช้วัตถุเสพน้อยอะไรนี้ก็มันต้องสัมพันธ์ไปกับการพัฒนาจิตใจ เช่นการสันโดษมักน้อย เขาจะทำได้ดีก็เมื่อเขาพัฒนาจิตใจให้เป็นอิสระมีความสุขทางจิตใจ ได้มาแล้วก็เลย มีอิสระทางจิตใจขึ้นแต่วัตถุเสพน้อยลง เนี่ยไม่ใช่เขาไปทรมานตัวเอง ถ้าในระหว่างตอนต้นอาจจะใช้เป็นการฝึกอย่างที่ว่ามาแล้ว เห็นว่าตัวเองนี่ตามใจตัวเองในเรื่องเหล่านี้ปรนเปรอตัณหามากไป ถ้าโมตามใจตัวเองอย่างนี้ก็จะ ไหลลงตามกระแสเรื่อยเรื่อยไปก็เลยมาฝึกตนเองตอนแรกก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ลำบากบ้างนะแต่พอฝึกแล้วก็จะเกิดความรู้สึก ยินดีพอใจ นะก็ได้ พัฒนาตัวเองไป เอาละครับนี่ก็เรื่องของพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาจะไป ชื่นชมยินดีกับระบบชดเชยแบบฤาษีชีไพรที่แก ไม่เอากับวัตถุเสพกับสังคมเพื่อนมนุษย์เบื่อก็เลยออกไปอยู่ปลีกตัว ไปหาธรรมชาติอย่างเดียวก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ นี่ก็พุทธศาสนาก็เป็นระบบชุมชนให้มนุษย์อยู่กับชุมชนที่พัฒนาแล้ว ก็ไปเอาว่าไม่แปลกแยกห่างเหินทั้งจากธรรมชาติเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและกิจกรรมแห่งชีวิต นี้ มนุษย์ยุคปัจจุบันนี้ในเมื่อแก วุ่นวายกับการหาสิ่งเสพนี่ แกไม่รู้ตัวหรอก อารยธรรมวัฒนธรรมนี่เมื่อเน้น ให้คุณค่าตีค่าวัตถุเสพสูงสุด ก็ลืมพัฒนาความสุขด้านอื่นๆ เพราะนั้น แกก็จะพัฒนาชีวิตเหมือนกันแต่พัฒนาชีวิต คือให้เกิดความสามารถที่จะหาสิ่งเสพเหล่านี้มาสนองความต้องการ อันนี้การที่จะพัฒนามนุษย์เนี่ยก็คือระบบที่เรียกว่าการศึกษา นั้นการศึกษาก็จะเลยมีความหมายว่าเป็นการพัฒนาความสามารถ ที่จะหาสิ่งเสพมาบำเรอความสุข เป็นการพัฒนาด้านเดียวอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ การศึกษามีส่วนไม่น้อยที่โดยไม่รู้ตัวได้มีความหมายเช่นนี้ ส่วนความหมายอื่นๆนี้ก็ยิ่งลบเลือนหายไป กลายเป็นว่าได้บ้างไม่ได้บ้างได้โดยไม่รู้ตัวได้โดยบังเอิญ นะได้โดยเป็นผลข้างเคียงไปเลยแทนที่จะเป็นผลที่เกิดจากปัญญารู้ความ